5 วิธีป้องกันยุงกัดในช่วงหน้าฝน ในช่วงนี้นะครับ ยุงเยอะเหลือเกิน แม้ว่าจะมีพวกเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม.หรือใครต่อใครหรือทางเทศบาลนั้น รณรงค์มาฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายต่างๆ แต่ว่ายุงก็มันก็ยังมีเยอะเหมือนเดิม งั้นเราควรจะมีวิธีป้องกันยุงกัดด้วยตนเองในช่วงนี้มีอะไรกันบ้างมาฟังกัน นี่คือ 5 วิธีป้องกันยุงกัด วิธีแรกก็คือ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงโดยขจัดแอ่งน้ำเล็กๆ ซึ่งอาจจะเป็นที่วางไข่ของยุงรอบบ้าน หากต้องเข้าไปในแหล่งที่อาจจะมียุงเยอะ เช่นพุ่มไม้ สวนสาธารณะ หรือในสวนที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง ก็ควรจะใส่เสื้อผ้าที่ปกคลุมร่างกายให้มิดชิด และหลีกเลี่ยงการใช้ใส่เสื้อสีดำ แต่ให้ใส่เสื้อสีสว่างๆ เช่นสีขาว สีครีม และก็สีเหลือง อย่างที่2ก็คือวิธีที่2ก็คือ หมั่นเช็ดทำความสะอาดให้ร่างกายนั้นไม่มีกลิ่นเหงื่อ หรือใช้สเปรย์ดับกลิ่นกาย ดูแลทำความสะอาดเท้า ให้สเปรย์ดับกลิ่นเท้า ใช้สเปรย์ดับกลิ่นเท้าเป็นต้น เพราะว่ากลิ่นเหงื่อนั้นก็เป็นเรียกว่า เป็นตัวเรียกยุงให้เข้ามากัดคุณได้ วิธีการที่3ก็คือ ใช้ผลิตภัณฑ์ไล่ยุงที่มีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพร เช่น เลมอน ยูคาลิปตัส ตะไคร้หอม เจราเนียม เปปเปอร์มินต์ หรือลาเวนเดอร์ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะปลอดภัยและเหมาะสำหรับเด็กและทารก วิธีป้องกันอย่างที่4ก็คือ ใช้ผลิตภัณฑ์สเปรย์ เจล หรือโลชั่นกันยุงที่มีส่วนผสมของสารอิคาริดิน ตั้งแต่ 10-15% ซึ่งสารชนิดนี้มีประสิทธิภาพในการไล่ยุงโดยไม่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนังและดวงตา ไม่มีกลิ่นฉุน และไม่ละลายพลาสติก อีกทั้งยังระเหยออกจากผิวช้ากว่าสารที่ใช้กันทั่วไป จึงทำให้คงประสิทธิภาพการไล่ยุงได้นานอย่างน้อยถึง 6 ชั่วโมง และวิธีสุดท้ายในการป้องกันไม่ให้ยุงกัดก็คือ หมั่นดูแลไม่เปิดหน้าต่างหรือประตูให้ยุงเข้าบ้าน และอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ขับไล่ยุงทั้งแบบเสียบปลั๊กไฟ หรือยากันยุงแบบขดที่ทำจากส่วนผสมของสารไพรีทรอยด์ซึ่งมีฤทธิ์ฆ่ายุง ซึ่งจะมีฤทธิ์ของยาฆ่ายุงโดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ นี่คือวิธีป้องกันยุงกัดในช่วงหน้าฝนนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก sanook.com